กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของที่นี่ทีวีพพนะครับ ช่วงทันโลกกับผม Tanpisit Lerdbamrungchai วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับการค้นพบหลุมดำใหม่ซึ่งองค์การนาซาได้เปิดเผยนะครับว่ามีการค้นพบหลุมดำใหม่ซึ่งเป็นหลุมดำที่มีอายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยจดบันทึกกันมาครับ นักคณะนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ขององค์การนาซาเปิดแถลงข่าวที่สำนักงานใหญ่ในกรุงวอชิงตันถึงการค้นพบหลุมดำที่เกิดใหม่ในกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างจากโลกไปไปประมาณ ห้าสิบ ล้านปีแสง ซึ่งจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการระเบิดของกลุ่มดาวที่ทำให้เกิดหลุมดำรวมทั้งจำนวนหลุมดำที่มีอยู่ในกาแล็กซี่ต่างๆด้วยนะครับ องค์การนาซาเปิดเผยว่านายกัสจอห์นสันนักดาราศาสตร์สมัครเล่นในรัฐแมริแลนด์เป็นคนแรกที่สังเกตการระเบิดของกลุ่มดาว เอส เอ็น หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซี ในกาแล็กซี่ที่มีชื่อว่า เอ็ม หนึ่งร้อย เมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมาจากนั้นองค์การนาซาได้เฝ้าดูการถือกำเนิดของหลุมดำจากการระเบิดของกลุ่มดาวดังกล่าวผ่านทางหอดูดาวจันทราเอ็กซเรย์ซึ่งหลุมดำที่พบล่าสุดนั้นนับเป็นหลุมดำที่มีอายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาครับ หลังจากที่นางองซานซูจีได้รับอิสรภาพจากรัฐบาลทหารพม่าหลังจากที่นางองซานซูจีได้ถูกควบคุมตัวมาเป็นเวลา สิบห้า ปีอยู่ในบ้านพักของตัวเองไม่ได้ออกไปไหนนะครับตอนนี้ก็ทำให้นางองซานซูจีนั้นได้รับอิสรภาพแล้วก็นางองซานซูจีก็ประกาศนะครับว่าจะมาทำงานต่อไปเกี่ยวกับงานด้านการเมืองต่อไปโดยสิ่งแรกที่จะทำก็คือจะมีการเปิดพรรคเตรียมที่จะมีการฟื้นคืนชีพพรรค เอ็น แอล ดี ขึ้นมาให้กลับเป็นเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกฎหมายอีกครั้งแล้วก็ประกาศว่าจะปฏิวัติพม่าให้เป็นประเทศประชาธิปไตยโดยการปฏิวัตินั้นก็จะปฏิวัติไปอย่างสันติโดยที่ไม่กลัวว่าจะถูกควบคุมตัวจากรัฐบาลทหารอีกครั้งครับ ผู้สนับสนุนรายล้อมเป็นห่วงโซ่มนุษย์เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนางองซานซูจีซึ่งเดินทางมาหารือกับสมาชิกเพื่อหาทางฟื้นฟูพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี ให้กลับมาเป็นพรรคการเมืองตามกฎหมายอีกครั้ง นายยามวินทนายความประจำตัวนางซูจีซึ่งมีตำแหน่งเป็นโฆษกพรรค เอ็น แอล ดี เปิดเผยว่าผู้ที่เข้ามาหารือกับนางซูจีครั้งนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของพรรค เอ็น แอล ดี นอกเมืองย่างกุ้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่เหล่านี้เป็นผู้ยืนหยัดทัดทานการปราบปรามของรัฐบาลทหารเพื่อรักษาเครือข่ายประชาธิปไตยของนางซูจีเอาไว้ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาครับซึ่งนางซูจีถูกควบคุมตัวไว้นานถึง สิบห้า ปี สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับนางซูจีจะยื่นคำคัดค้านต่อศาลสูงสุดว่าคำสั่งยุบพรรคของยุบพรรค เอ็น แอล ดี นั้นไม่เป็นไปตามกฎหมาย ทั้งนี้นางซูจีและสมาชิกพรรค เอ็น แอล ดี เห็นว่า กฎหมายพรรคการเมืองที่ออกมาสำหรับการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นเป็นกฎหมายที่ไม่ยุติธรรมซึ่งได้ประท้วงด้วยการไม่นำพรรค เอ็น แอล ดี เข้าจดทะเบียนตามกฎหมายดังกล่าวซึ่งได้กำหนดผลว่าถ้าพรรคใดไม่จดทะเบียนตามกำหนดถือว่าสิ้นสภาพพรรคการเมืองไปโดยปริยายขณะเดียวกันนางซูจีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง บี บี ซี และ ซี เอ็น เอ็น โดยนางซูจียืนยันถึงความมั่นใจว่าในที่สุดพม่าก็หนีไม่พ้นที่จะต้องปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งปัญหาในขณะนี้มีเพียงว่าไม่รู้ว่าจะใช้ระยะเวลานานเท่าใดเท่านั้นพร้อมกันนี้นะครับนางซูจียังได้ประกาศปฏิวัติพม่าด้วยแนวทางสันติโดยยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าเพื่อนำประชาธิปไตยมาสู่พม่าให้ได้ทั้งนี้โดยทั้งนี้นะครับไม่กลัวว่าจะถูกควบคุมตัวอีกครั้งส่วนเรื่องวิธีการนั้นก็คือสร้างเครือข่ายประชาธิปไตยขึ้นมาทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศครับ และช่วงนี้เราส่งท้ายกันด้วยข่าวการช่วยเหลือชีวิตของหมีโคอาล่านะครับซึ่งวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประเทศออสเตรเลียมีรายงานข่าวเกี่ยวกับหมีโคอาล่านะครับถูกยิงสองตัวแม่ลูกซึ่งตัวแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าตัวลูกวัย สิบหก เดือนยังคงมีชีวิตรอดอยู่นะครับเพราะว่าถูกการเมื่อโดนยิงแล้วนะครับก็ได้นำตัวไปผ่าตัดครั้งแรกไม่สำเร็จครับแต่ครั้งที่สองเนี่ยช่วยเหลือไว้สำเร็จ ทางด้านของนายแคทโจนะครับที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงภาวะยั่งยืนของสัตว์ที่ออสเตรเลียได้มีการออกมาประณามกลุ่มผู้ที่ ทำโหดร้ายทารุณกรรมกับสัตว์แบบนี้นะครับว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ กล่าวเตือนนะครับว่าผู้ใดมีการกระทำแบบนี้อาจจะต้องถูกจำคุกเป็นเวลาสองปีแล้วก็ถูกปรับเป็นเงินจำนวนมากด้วยนะครับซึ่งราชสมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ของอังกฤษ ประกาศว่าจะร่วมมือกับตำรวจออสเตรเลียเพื่อที่จะไล่ล่าผู้ก่อเหตุเพื่อนำตัวมาลงโทษให้ได้ครับและทั้งหมดคือที่นี่ทีวีพพในวันนี้ครับผม Tanpisit Lerdbamrungchai พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ